สวัสดีครับ ผมชื่อนายเกริกพลแซ่ตันครับ ประธานนักเรียนจากโรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคมครับ วันนี้จะมานำเสนอกิจกรรมการโชว์ แชร์เชื่อม นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ผ่านโครงงานที่มีชื่อว่าพลาสติกต่อบุญครับ โครงงานพลาสติกต่อบุญนะครับ จัดทำขึ้นจากที่นักเรียนแกนนำนะครับ ได้ไปเห็นข่าวปัญหาเกี่ยวกับพลาสติกในที่ต่างๆนะครับ จึงได้เห็นว่าทางโรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคม ก็มีการใช้ถุงพลาสติกหรือหลอดพลาสติกมากเช่นกันครับ จึงได้เกิดแนวคิดในการทำโครงงานนี้ขึ้นมาครับ วัตถุประสงค์ของการทำโครงงานนี้นะครับ ได้แก่ข้อที่ 1 เพื่อประดิษฐ์ไม้เสียบธนบัตรจากหลอดหรือถุงพลาสติกที่ใช้แล้วครับ ข้อที่ 2 เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ ข้อที่ 3 เพื่อเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับชุมชนและวัดที่ใกล้เคียงครับ ข้อที่ 4 เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนโรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคม มีจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมครับ การทำโครงงานนี้นะครับ ยังสอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ดังต่อไปนี้ครับ ได้แก่การมีวินัย มีจิตสาธารณะ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน และมีความรับผิดชอบครับ ส่วนภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นการเก็บขยะภายในโรงเรียนครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงอาหารหรือจุดต่างๆครับ ภาพต่อมานะครับ นอกจากเราจะเก็บขยะภายในโรงเรียนแล้วเนี่ย เรายังได้ออกไปเก็บขยะข้างนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ชุมชนหรือภายในวัดครับ นี่ก็จะเป็นการทำความสะอาดนะครับ จากหลอดพลาสติกและถุงพลาสติกที่เราได้มานะครับ เพื่อไม่ให้ส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่อผู้ใช้ครับ นี่ก็จะเป็นการทำไม้เสียบธนบัตรนะครับ ให้มีสีสันที่สวยงามเพื่อนำไปบริจาคให้กับวัดครับ นี่ก็จะเป็นการถวายไม้เสียบธนบัตรให้กับเจ้าอาวาสที่วัดโพบ้านอ้อยนะครับ เป็นวัดที่อยู่ใกล้เคียงกับชุมชนและโรงเรียนมากที่สุดครับ นี่ก็จะเป็นการนำหลอดนะครับ มาตัดเป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ เพื่อนำไปเป็นไส้หมอน และไปบริจาคให้กับผู้ป่วยติดเตียงครับ สรุปผลการดำเนินโครงงานนะครับ จากผลการดำเนินงานพลาสติกต่อบุญของนักเรียนแกนนำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนโพธิมิตรวิทยาคม ผลจากการนำหลอดพลาสติกและถุงพลาสติก มาทำเป็นไม้เสียบธนบัตรและหมอน ส่งผลให้กับนักเรียนภายในกลุ่ม มีความสามัคคีและช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ แผนการดำเนินงานและข้อเสนอแนะนะครับ จากผลการดำเนินงานโครงงานพลาสติกต่อบุญของโรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคม โรงเรียนต้องจัดการรณรงค์ให้กับนักเรียนทุกคนเพื่อสร้างความตระหนักความจำเป็นในการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมต่างๆ ให้นำขยะหรือสิ่งของที่เหลือใช้อื่นๆ มาทำให้เกิดประโยชน์ต่อไปครับ ขอบคุณครับ